สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับทุกคนครับ ในวันนี้นะครับผมเดินทาง มาหาคนข้ามภพกันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้เรามีเหตุอันจำเป็นมากๆนะครับ ทุกคนนะที่ต้องกลับมา ร่วม ทำพิธีกับคนข้ามภพนะครับนะเนื่องจากว่าวันนี้ทุกคนนะ เราก็รู้ข่าวกันนะครับ ว่าน้องไผ่ล้อมเนี่ยจะโดนจับกันไปอีกคนหนึ่ง โดยวันนี้นะครับเรานะครับจะมา ลงอักขระนะครับ ตรงต้นไผ่นะครับ ตาม ทีละต้นนะครับที่ เพื่อนฟุกนะครับได้เอาลูกเก็บไว้ที่นั่นนะครับ ตอนนี้เพื่อนฟุกได้ย้ายแล้วแต่ว่า น้องเคยอยู่ที่นี่พวกมันสามารถทำพิธีกรรมอะไรก็ได้นะเราก็ไม่สามารถไว้วางใจได้เดี๋ยววันนี้ผมแล้วก็คนข้ามภพนะครับ จะมาทำพิธีกันนะครับนะเพื่อลงยันลงอักขระอะไรไว้ตรงต้นไผ่นะครับ เพื่อไม่ให้ พวกมันเนี่ยมาตามล่าน้องไผ่ล้อมนะครับ นะคือต้องบอกว่าถ้ามันตามล่าน้องไผ่ล้อมอีกคนหนึ่งได้เนี่ย เราบรรลัยกันทั้งหมดแน่ นะ เพราะว่า ลูกของเราเนี่ยจะกลับมาทำร้ายเราเองด้วยไงมันมีหลายวิธีนะทุกคนนะทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ เรื่องของ พวกหมอผีนะครับ ที่มันชอบเล่นคุณไสยมนต์ดำอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันดีกว่าทุกคนนะคิดว่าคนข้ามผมน่าจะรอผมด้านหน้านู่น ไปเดี๋ยวเดินทางไปกัน โอ้ ยุงเนี่ยอย่างเยอะเลยทุกคนนะครับ ยุงอย่างเยอะเลยอ่ะ นี่ตามที่คุยกันไว้นะฮะทุกคน เขาบอกว่าถ้าอยากเจอเขาอ่ะเขาบอกให้ท่องคาถา ไว้ในใจที่เขาสอนเอาไว้นะครับ แล้วก็ โปรยดินนะครับ รอบๆตัวนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะต้องโปรยรอบๆตัวนี้เลย นะฮะแล้วก็ จะเจอเขา นะไม่ช้าก็เร็วเขาว่าอย่างนี้ ด้านหน้านั่นก็จะเป็นไผ่ที่เพื่อนฟุกนะครับ เอาลูกไว้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เราย้ายแล้ว แต่พวกมันสามารถทำพิธีกันได้อย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าน้องเคยอาศัยอยู่ที่นั่น นะ อ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ฮะทุกคน ท่านครับ ผมมาหาท่านแล้ว ท่านอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ ท่านลาอุน เขาชื่อลาอุนนะครับ ท่านลาอุน ผมมาหาท่านแล้ว เสียงน้ำไหลอยู่ด้านหน้านู้น ด้านหน้านู้นด้านล่างนู้นก็น่าจะเป็น น้ำตกนะครับคิดว่านะฮะตรงนั้น มาแล้วเหรอครับท่าน
ใช่
สวัสดีครับ เป็นไงมาไงครับท่าน
ก็สบายดี
สบายดีไหมครับ
ท่านใช่ล่ะสบายดีไหม
ลุงชัยสบายดีครับลุงชัยตอนนี้ก็ไปทำพิธีกรรมอะไรของแกผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอ้เมื่อคืนเป็นไงบ้างท่าน
เดี๋ยวนี้เนี่ย
ตามแผนเลยนะ
ใช่
เราจะวางแผนยังไงกันต่อเนี่ย ยังไม่จบไม่สิ้นสักทีเนี่ยกับไอ้ผล มันบ้าวิชาอาคมมากเลยท่าน
ข้าว่านะ ดงไผ่นี้ คือดงของ หลานข้าไผ่ล้อม
ใช่ใช่ใช่ท่านอย่างที่ท่านบอกเมื่อคืนใช่ไหมว่าถ้า ดงไผ่เนี่ย พวกมันถ้าพวกมันถึงว่าน้องไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วแต่ถ้าพวกมันอยากจะมาเอาอ่ะมันก็สามารถเรียกตัวน้องไปได้เลยใช่ไหม
ใช่
ก็คือเราต้องมาลงอักขระไว้ตามต้นใช่ไหม
ใช่
ท่านพูดมาได้เลยครับ จะเอายังไง
ข้า จะลงคาถา ป้องกันมัน ให้แข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะว่า มัน เสื่อมตาม อายุ ตามกาลเวลา และได้มีหมอผี เนี่ย ได้พยายามจะทะลุทะลวงกำแพงนี้ไป แต่ทำไม่ได้ ข้าจึงต้อง กลับมา ลงคาถามันใหม่ เพื่อให้มันเนี่ย ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิม เพื่อ ไม่ให้พวกสิ่งไม่ดีเนี่ยเข้าไปทำร้าย เจ้าเด็กนั่นได้
อืม ก็คือท่านจะต้องมาลงอักขระไว้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
คราวนี้ ข้าว่าจะช่วยได้เยอะเลยนะ เพราะว่ามันเนี่ย เป็นอักขระของ พระครูวิมล
โอ
พ้ระอาจารย์ของข้าเอง
ตอนนี้พระครูวิมลท่านเห็นบ้างไหมครับ
ท่านก็
ท่านสบายดีหรือเปล่า
ธุดงค์ไปเรื่อย ท่านก็ธุดงค์ไปตามของท่านนั่นแหละ
ท่านสบายดีไหมอะครับ
ท่านสบายดี
ผมไม่เห็นท่านหลายวันละ อืม
ข้าก็ไม่เห็นท่านเหมือนกัน ท่านบอกว่าท่านจะออกธุดงค์ เดี๋ยวก็คงกลับมาแหละ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้น
ข้าว่านะเราเริ่มพิธีกรรมกันเลยไหม
ก็ได้นะครับท่านเดี๋ยวนะ ผมเตรียมมาแล้ว นี่ฮะท่าน
เตรียมนี่เลย
ใช่แล้ว เนี่ยคนยุคสมัยใหม่เขาเรียกว่าเทียนท่าน อ่ะ ท่านกล้าจุดยังเนี่ยสรุป
ข้าจุดได้แล้ว
อ๋อได้ งั้นท่านก็จัดการเลยอย่า คงจะลีลาไม่ได้นะโอ้โหเถาวัลย์อย่างใหญ่เลยบนล่มเลยทุกคนดู จะมืดแล้วเนี่ยท่าน เดี๋ยวนะทุกคน ผมจะต้องลงไป นั่งคุกเข่านะครับแล้วก็ประนมมือทำพิธีร่วมกันกับท่านนะครับ ตามที่คุยกับท่านไว้นะครับ จะมืดละทุกคน นะจะมืดแล้วนะ ไผ่กี่ต้นครับท่าน
สี่ต้น
4 ต้น
ใช่
ท่านครับ
ว่าไง
อะไรต้นไหนอีกต้นหนึ่งท่านนี่เหรอ จัดเลย เดี๋ยวนะ อย่างที่ท่านบอกว่าจุดเทียนนี้แล้วเราต้องนั่งเฝ้าไม่ให้มันดับจนกว่าเทียนนี้จะหมดเหรอ
ใช่
ใช่ไหมครับท่าน
ใช่
งั้นเรามานั่งเฝ้ากันเลยดีกว่าไหมท่าน เนาะ ผมว่าจะดีมากเลยนะ
เราจะรอดู
ก็ต้องรอทุกคน นะครับอย่างที่เขาคุยกับผมไว้นะครับ คนข้ามภพนะครับ หรือว่าท่านลาอูนนะครับ เขาบอกว่าให้ผมเนี่ย นั่งเฝ้าเทียนนะครับจนกว่าเทียนเนี่ยจะหยุดดับนะครับ นะโดยเราก็จะรอเขานั่นแหละ เดี๋ยวนะ สั่นเหลือเกินนะ
พิธีกรรมข้า ใกล้จะสมบูรณ์แล้ว เหลือเพียงเทียนเล่มนี้ เชื่อมต่อกับพื้นที่ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์
เราต้องนั่งรอจนกว่าอย่าให้มันดับเลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่
แค่นี้นะ อ่ะ
พิธีข้า เสร็จสมบูรณ์แล้ว ดินนี้ คือ เห็นนะ ถ้าเจ้าเนี่ย จะแวะมาทางนี้เนี่ย เจ้าต้องระวังนะ แต่ข้าไม่แน่ใจว่า ดินที่ข้าปลูกเสกเนี่ย มันจะคุ้มครองคนดีไหม แต่ว่ามันจะคุ้มครองไผ่นี้อย่างแน่นอน
ต้องนั่งเฝ้าจนกว่าเทียนนี้จะดับเลย มันจะไม่มืดหรอครับท่าน
เทียนนี้ ปล่อยไปเลย ดินนี้จะดูแลเทียนนี้เอง ไม่มีใครมาดับเทียนนี้ได้
ผมว่านั่งเฝ้าดีกว่าท่าน เราอย่าประมาท ไม่งั้นเราซวยกันแน่
ก็จริง
ทุกคน เดี๋ยวผมแล้วก็คนข้ามภพนะครับ จะต้องขอตัวนะครับเฝ้าณที่บริเวณแห่งนี้นะครับไผ่เนี่ย โดยที่เขานะครับทำพิธีกรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยเราเนี่ย จะไม่ประมาทโดยเด็ดขาดนะครับคือการ จะไม่ประมาทโดยที่จะไม่ออกห่างจากเทียนเล่มนี้ ยังไงก็ตามอย่าห้ามให้มันดับนะอย่างที่เขาบอก นะก็นั่นแหละผมยินดีที่จะนั่งเฝ้านะฮะทั้งคืนก็ เพราะเทียนมันเล่มใหญ่นะฮะ ต้องใช้เวลานะ จะคุ้มครองนะฮะ จะคุ้มครองไผ่ พวกนี้นะฮะที่น้องไผ่ล้อมเนี่ยเคยมาอาศัยอยู่ แล้วท่านครับน้องไผ่ล้อมจะปลอดภัยดีใช่ไหมครับ ตอนนี้
ข้ารับประกันได้ ว่าน้องเนี่ย จะปลอดภัยดี
ในช่วงเวลานี้ใช่ไหมครับ
ใช่ จะไม่มีใครทำร้ายน้องได้
ตอนนี้ผมเป็นห่วงลูกผมมากเลยนะเนี่ย ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง ยังไงผมก็ขอให้เขาปลอดภัยอ่ะท่าน
ข้าขอให้ลูกเจ้าปลอดภัยเช่นกัน
สาธุครับท่าน ทุกคนเดี๋ยวผมแล้วก็คนข้ามภพนะครับจะต้องขอตัวเฝ้าที่นี่กันไปก่อนนะฮะ ยังไงก็ นะขอบคุณทุกท่านนะฮะที่รับชมคลิปของผมเนี่ยจนจบนะ นี่ต้องเฝ้ากันอีกนานเลย คงจะถ่ายพี่ๆดูกันไม่ได้ละต้องตั้งใจเฝ้าให้ถึงที่สุด